นี่วันนี้ซื้อทุเรียนมาเป็นลูกเลยนะคะ มาผ่าเองค่ะ
ไม่เชื่อ
ใช่ ไม่ได้ผ่าเอง คือเขากรีดมาให้ แล้วก็กรีดอย่างนี้ เราก็แค่แบะปุ๊บ แล้วก็หยิบปั๊บออกมาอย่างนี้สวยงาม
ทำไมกลัวเชื้อโรคเหรอไม่ให้แกให้อะ
ฮะเออ ก็ไม่ใช่นะ คราวที่เราซื้อแบบนี้แล้วมันเหมือนอร่อยอะ ไม่รู้เหมือนกัน เออ ก็กำลังดีก็เลยแบบเอาแบบนี้อีกอะ เสร็จแล้วก็วันนี้จะทำเมนูจากทุเรียนค่ะ คือตอนนี้ทุเรียนกำลังฮิตใช่ไหม แล้วแม่ทำวุ้น ทำวุ้นเป็นอยู่อย่างเดียว <laughs> ก็เลยจะทำวุ้นทุเรียน วุ้นลูกแก้วทุเรียนนี่ แม่พิมพ์ลูกแก้ว เอ่อ มันจะออกมาเป็นลูกกลมๆนะ แล้วก็เหมือน เหมือนที่อันเดียวกับที่เราทำเยลลี่ลูกตาล ไอ้วุ้นลูกตาลนั่นแหละ เราก็หั่นทุเรียนให้มันเป็นชิ้นๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาชิ้นทุเรียนแบบเนี้ยนะ ใส่ลงไปในตรงกลางวุ้นลูกแก้ว แล้วจะเป็นวุ้นลูกแก้วกลมๆที่มีทุเรียนอยู่ตรงกลาง น่าจะอร่อยไหมคะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลย ซึ่งมันไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่า เขาเคย เคยเห็นในเขาใส่ผลไม้อย่างอื่น เช่น เงาะ มะม่วง ลำไย อะไรพวกฟรุตสลัด อะไรอย่างงี้ไง อันนี้ไม่เคยเห็น เดี๋ยวจะลองทำดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้อะไรคะแคมุน
อ่ะอ่ะ
ว้าว
เราจะทำวุ้นลูกแก้วทุเรียนไงคะ
ลูกแก้ทุเรียน
ใช่แล้วนี่แม่คิดละ
คือเอาทุเรียนมาหั่นเป็นอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วก็ใส่วุ้น
ใช่ แล้วนอกจากนั้นเราจะทำวุ้นทุเรียนในแม่พิมพ์ทุเรียนด้วยค่ะ
โอ้ ฮะ
ทำให้เป็นภูทุเรียนแบบนี้เลย
ฮะ
อ่า
อันแล้วเดี๋ยวเอามาเทียบกันเลยนะคะว่ามันจะเหมือนไหม
มันจะเหมือนไหมโอเคค่ะ
นี
อ่ะ ก่อน่อื่นเราทำวุ้นก่อน
ค่ะ
อ่ะ น้ำเปล่า หกร้อยห้าสิบกรัม
น้ำเปล่าหกร้อยห้าสิบ
อ่ะเปิดอ่ะ
กรัมอ่า
แม่เทหนูดูนะ ตวงวุ้น หกกรัม เสร็จแล้วเราก็คน คน อ่ะ คนพอมันดูเหมือนละลายหมดแล้วเราก็วางพักเอาไว้ อ่า สิบห้านาทีแล้ว
สิบห้านาทีแล้วค่ะ
เราก็จะเอาอันเนี้ยวุ้นที่แช่อยู่ในน้ำเนี่ย ไปตั้งไฟ
ทีนี้ครึ่งหนึ่ง
ฮะ
ยังยังยังไม่เท
ยังยัง ยังไม่ได้ตั้งไฟใส่น้ำตาลเลย เอาไปตั้งไฟก่อนค่ะ
ค่ะระหว่างรอวุ้นเดือดนะคะแล้วก็เอาทุเรียนหยอดลงไปในหลุมทีละหลุม
หยอดทุเรียน หนึ่งเนี่ยอย่างนี้ อ่า หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น
ทีละหลุมแล้วถ้ามันเล็กเท่านี้ล่ะคะ
โอเค อุ๊ยนี่ใหญ่เกินปะ น้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม อ่า ตอนนี้น้ำตาล เอ่อ ไม่ใช่ วุ้นใส่น้ำตาลของเราก็เดือดแล้ว แล้วก็ใส่อย่างนี้แล้วละลายหมดแล้ว แปลว่าใช้ได้แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาวุ้นนะคะ มาผสมสีผสมอาหารสีขาว เพราะว่า
แต่ว่าตัวสีเหลืองเนี่ยค่ะก็เอา
ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นสีขาวไงใช่ไหม
แคมุนค่ะอ่ะแต่ว่าตรง
รัดยางก่อน
สีเหลืองอะค่ะก็ต้องใส่สีขาวไปด้วยนะคะมันจะได้ขุ่นๆ
ใช่ ถูกต้อง แม่พิมพ์นี้เราซื้อมานานแล้วนะ ตอนนั้นทำไอติมทุเรียน
ทำไมติมทุเรียนแล้วก็ไม่เหมือนเลยค่ะ
จำได้ไหม ฮะ
แล้วก็เหมือน
เหมือน
เหมือนเป๊ะเจ๊ะเดะ
เอาจริงเหรอคะ
เหมือนมากเหมือนกับของจริง
เลยสวยงามใส่สีขาวมาติ๊ดเดียวพอเนี่ย ใส่ในช้อนนี่ ติ๊ดเดียว นิดเดียวอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในแม่พิมพ์อันนี้ก่อนตรงนี้เพราะของทุเรียนเนี่ยอ่ะทุเรียนเนี่ยตรงเนี้ยของทุเรียนมันจะสีขาวๆเห็นไหม
อ๋อ งาน detail แคมอน
ใช่
แล้วแคมุนมันก็ต้องถือทิ้งไว้อย่างเงี้ยตั้งนานอย่างเงี้ยเหรอคะ
หยอดลงไป เดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้เย็นค่ะลูก อ่ะเดี๋ยวเราจะผสมสีเหลือง
ต่อไปก็ผสมสีเหลืองแล้วสีขาวก็ใช้อันนี้ไปเลยสิคะ
ใช่ใช่ใส่ถ้วยเดิมนี่แหละ แต่มันน่าจะต้องใส่ ลูกพิมพ์แม่พิมพ์มันใหญ่เหมือนกันเนาะต้องใส่เยอะหน่อยอ่ะอ่ะ
ค่ะ
หมดถ้วยนี่เลยไหมปาว่า อ่ะอุ้ย ว้า เหลืองอ่อยเลยอันนี้เป็นทุเรียนอันนี้ละนิดเดียวนะนิดเดียวนะอย่าเยอะ
ช่วย
ใส่ช้อนใส่ช้อน
นะสีขาวมันข้นมาก อ่ะ
เฮ้
เอ้
ย
ยได้ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ
ได้แล้วค่ะนี่ไงคะ
วุ้นสีขาวมันแข็งแล้วต่อไป
ตัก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  ไม่เลอะมือ
เราจะเอาอ่าตัว
สี
นี้นะคะ
นี่หยอด
ป๋าเห็นไหมป๋าบอกให้ใส่อีกใส่อีกมันหกเลยเนี่ยอืม
อ้าวแคมุนถือไม่ดีอะสิ
นั่นสิคะใครจะไปถือแบบบี่บล่ะคะ
ไม่ใช เดี๋ยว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  อุ้ยวุ้นทุเรียนเราจะต้องอร่อยแน่นอน
ค่ะแต่มันรอเยอะมากเลยนะคะไม่เป็นไรจะได้อยู่กลางลูกไงคะ
ใช่ อ๋อจริงเหรอกดแล้วนะคะ เปิดคือว่ากดลงไปสิ
ติดเนื้อทุเรียนหรือเปล่าคะนั่นไงออกมาเพียบเลยเสียดายแทน
โอ้
มันต้องงี้แหละไม่งั้นมันไม่กลม
มันต้องอย่างงี้ลูก ไม่รู้มันหนีบทุเรียนไปหรือเปล่านะ เอาขึ้นมาลูก
ติดนิ้วแคมูนนะคะ
อืมได้ไหม
เราทำนิ้วไปเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคอีกข้างหนึ่ง
แคมูนเห็นไหมคะว่ามันมีข้างล่างไงคะ
เห็นไงแม่ก็เลยรัดอ้อมมาไงล่ะไงเห็นไหมล่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไปเข้าตู้เย็นแม่ว่าสักสิบนาทีก็แข็งอุ้ยแต่ว่ามันร้อนอยู่อาจจะสักยี่สิบนาทีละกันแล้วค่อยมาดูกัน
ค่อยมาดูกัน
แข็งแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะแกะอันนี้ก่อนนะพิมพ์
หนูแกะอันนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นอันนี้ก่อนดีกว่าอันเนี้ย
มันจะออกมาเป็นรูปทุเรียนไหม
มันจะออกมาเป็นรูปทุเรียนหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าพอเนื้อทำให้มันปูดเปิดปูดมาทำให้เป็นทุเรียนนะคะ
ไม่รู้ว่าดีเฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวเอาแม่ยังไงดีอะพิมพ์หยิบพิมพ์หยิบ เออเดี๋ยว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 
ไม่ได้ค่ะต้องแหกแล้วคว่ำใส่จานหยิบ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 
ปลายมันจะไม่แหลม หยิบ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 แบบว้า
สีขาวอยู่ไหนอะ
สีขาวมันแตกกัน
สีขาวอยู่นี่
มันหยิบไม่ขึ้นน่ะค่ะ
สีขาวอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยแคมุน
โอ๊ยตายแล้วตายแล้วเสียดาย
รอมันแข็งไปไงใช่ไหมมันต้องรอมันมันรอนานไปไง
ใช่ เอามาชิดกันไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าวางตรงนี้มันจะไหล <laughs> ตอนนี้เราค้ำมันไว้ก่อนรู้แล้วเอาส้อม
แคมุนแขนแคมุนจุ่มลงไปในนี้หมดแล้วค่ะละไปละมา
ขอโทษขอโทษ เอาส้อมมาแทงมันไว้อย่างงี้เออเหมือนจะกินโอ๊ยแตกเลยป้า แตกเลยคราวนี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้เสียดายมากเลยอ่ะมันหลุดนะสีขาวอ่ะมาลุ้นลูกแก้วต่อดูซิว่ามันจะเป็นลูกแก้วเดี๋ยวน้องพิมแกะนนแม่แกะอันนี้ตอนโห
นั่นสิคะ แต่ มาลุ้นลูกแก้วว่าจะเป็นยังไง
อีนี่ออกมาแบบวุ้นกระเด็นกระดอนมากเลย
เฮ้ย
กลมไหมกลมไหม
กลม
กลมไหมกลมไหม
กลมค่ะกลม
อ๋อ
หุยแคมุนค่ะ
กลมมา
เอาใส่จานนี้ใช่ไหมคะใส่ชามนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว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 ใช่ค่ะใส่นี่เลยพวกเราล้างมือกันแล้วนะคะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ จุ่ม
หืม อร่อยมาก
จริงเหรอ
จิ๋วจะลองกินนะคะ
อ่าชิมเลยค่ะ
หืม
จริงเหรอ อะไรฮื้อนี่คืออะไร
อร่อยมากค่ะ
จริงเหรออันที่มีเนื้อทุเรียนแหลกๆอยู่ในนี้เนี่ยนะ
เนื้อทุเรียน ใช่ค่ะอร่อยมากค่ะ อ่าไม่โดนวุ้นอีก
อื
อื
ม
มอืม
มันอร่อยไหมอ่ะ
อ๋อ
ไม่มั่นใจอ่ะมันก็ได้ได้นะเพราะเราเป็นคนชอบกินทุเรียนไงต่อไปมาลองชิมวุ้นลูกแก้วดู
ทั้งที่มันมาจากหม้อเดียวกัน กว่าค่ะ วุ้นแบบลูกแก้วมากกว่าค่ะ
แบบนี้นะคะอุ้ยแหลกเลยอ่ะนี่แบบนี้
อืมเขาบอกว่าอร่อยมากแต่ถ้าไม่มีทุเรียนจะอร่อยกว่านี้
เฮ้ย ถามจริงเป็นไงแคมูล
จริง
แต่บนลูกแก้วธรรมดาจะอร่อยกว่านี้
ไม่ว่ามันไม่เข้ากัน
จริงเหรอในป้าชิมเป็นไง
วุ้นแบบนี้มันควรจะใส่ผลไม้ที่มันเป็นผลไม้เย็นน่ะเช่นเงาะ
อย่างอื่นใช่ค่ะ
หรือว่า
มะละกอแก้วมังกร
ลำไยเอออะไรที่มันเป็นอย่างนั้นน่ะแบบหรือพวกฟรุตสลัดอ่ะ
แต่ว่าทุเรียนมันไม่เข้า
ทุเรียนเป็นผลไม้ร้อนเนอะกินใส่อย่างเงี้ยไม่เข้าทุเรียนมันเหมาะเอาไปทำพวกข้าวเหนียวทุเรียนอะไรแบบนี้
ร้อนกับเย็น
ป้าว่าก็ได้นะป้าชอบกินทุเรียนอ่ะโอเค
มากกว่า อืมเราชอบกินทุเรียนไงกินได้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดอ้าวอุ้ยเฮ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 ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เด็กจิ๋วว่าวันนี้เด็กจิ๋วกินทุเรียนเยอะเกินไปจนเด็กจิ๋วจะเป็นเบาหวานแล้วค่ะ
อวยแค่นี้เหรออ่ะอ่ะบ๊ายบายค่ะ
ใช่อ่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย